สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการดูแลบำรุงรักษาซ่อมแซมบ้านโดยตัวเอง แล้วก็ชื่นชอบในเครื่องมือช่าง วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือที่เรียกว่าประแจจับแป๊บหรือประแจจับท่อด้ามตรง ว่าถ้าหากเราจะเลือกไว้ติดบ้านสักหนึ่งอันเนี่ย เลือกขนาดไหน แบบไหนดี ครับพอดีเมื่อวานผมก็ได้ไปเดินที่ Hardware House แล้วก็ไปเห็นในกลุ่มที่เขาขายประแจจับท่อปากตรงเนี่ยนะครับ มีขาย หลายยี่ห้อมากเลย แต่ที่ผม จับแล้วรู้สึกชอบใจก็มีอยู่สองยี่ห้อ คือของ Irwin กับของ ยี่ห้อ Tactix ครับเดี๋ยวเรามารู้จักประแจจับท่อปากตรงก่อน ประแจจับท่อปากตรงเนี่ย ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมีด้ามตรง แล้วก็มี ตัวปากซึ่งเอาไว้สำหรับการจับท่อ การจับท่อเนี่ยไม่ใช่แค่จับท่อเนี่ยครับ จับก๊อกน้ำจับ ประตูน้ำวาล์วน้ำแล้วก็ได้ทุกท่อทั้งท่อที่เป็น พี วี ซี หรือท่อที่เป็นเรียกท่อโลหะท่อแป๊บนะ สมัยก่อนที่ผมทำงานในสวนนะครับ ตัวเครื่องมือประเภทนี้มีความจำเป็นสำหรับการทำงานของเรามากแค่นี้เนี่ยปัจจุบันนี้ พอมาใช้ในบ้าน อย่างแรก ที่เราต้องดูคือว่า ขนาดเอาขนาดเท่าไหร่ดีอ่ะอย่างที่ผมมีมาเนี่ย ตอนนี้เรามีหมดสามรุ่นเลย นะครับเห็นไหม ขนาด อันนี้ใหญ่นิดนึงอ่ะ นี่นะครับสามรุ่นเลย อันนี้สิบนิ้ว อันนี้สิบนิ้ว สิบสองนิ้ว สิบสี่นิ้ว แล้วที่ผมไปเห็นที่ Hardware House ที่ถูกใจเนี่ยมันยี่ห้อ Tactix ขนาดสิบนิ้วนะครับเวลาขนาดเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ จะวัดจากอะไรครับวัดจากความยาวของ ทั้งหมด ก็เป็นขนาดสิบนิ้ว แต่ ถ้าเกิด เอาระยะการทำงานเนี่ยอย่างกรณีของตัวที่เป็นสิบนิ้วเนี่ย มันก็จะจับท่อได้ หนึ่งนิ้วครึ่ง หมายความว่าถ้าผมเอาท่อมาอันนี้เป็นท่อหนึ่งนิ้วนะครับเวลาที่ผมจับก็จะจับได้สบายๆแต่ถ้าเราเอา ขนาดที่เป็นสิบสองนิ้วมาจับ มันก็จะได้ประมาณถ้าเอาแบบเกือบสุดๆนะก็อยู่ประมาณเกือบๆสองนิ้วเหมือนกัน คราวนี้ถ้าหากเป็นในบ้านเนี่ย ผมแนะนำ ขนาดแค่ สิบนิ้วก็พอ ท่อในบ้านเนี่ย โดยส่วนใหญ่ไม่มีใครเดินท่อถึงสองนิ้วหรอก แล้วก็ขนาดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง ก็น้อยมากที่จะเกินนิ้วครึ่ง มันก็เพียงพอต่อการใช้งาน คราวนี้ประแจจับท่อปากตรงเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่ สองประเภทด้วยกัน แยกกันที่สีครับ ก็คือพวกด้ามสีแดง อันนั้นน่ะ ด้ามมันทำมาจากเหล็กหล่อ ไอ้ด้ามสีเทาเนี่ยที่ผมเอามาโชว์ทั้งหมดในคลิปเนี่ย มันทำมาจากอลูมิเนียม ข้อดีอย่างแรกของอลูมิเนียมคือเบากว่าสีส้มที่เป็นเหล็กหล่อเนี่ย ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความแข็งแรงก็จะ ไม่น้อยกว่ากันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเฉพาะด้ามที่เป็นอลูมิเนียมหรือเป็นเหล็กหล่อ ส่วนตัวปาก ก็ยังเหมือนเดิม เมื่อวานผมเดินไปเที่ยวฮาร์ดแวร์เฮาส์ ก็ไปดูในกลุ่มที่เขาขายตัว ประแจจับท่อล่ะ ก็เห็นสองยี่ห้อที่ผม ชอบก็คือ Irwin ซึ่งเป็นด้ามสีน้ำเงิน ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยทำเป็นด้ามสีแดงนะ Irwin เป็นประแจที่นำเอา pattern ของ Record ซึ่งเป็นยี่ห้อประแจที่ได้รับความนิยมมากช่วงหนึ่ง เอามาทำเป็นประแจ พอเป็นเหล็กหล่อราคามันถูกกว่าอลูมิเนียมอยู่แล้ว อลูมิเนียมน้ำหนักน้อยกว่าเหล็กหล่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เหล็กหล่อราคาประแจก็จะถูกกว่าอลูมิเนียมบางทีถึงครึ่งต่อครึ่งเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าเกิดเราเลือกอลูมิเนียมเนี่ยไปเลือกยี่ห้อดีๆเนี่ยราคาก็แพง เหมือนอย่างตัว Ridgid ตัวเนี้ยสิบนิ้ว ตัวนี้ยังมีของใหม่ในเพจในเว็บขายอยู่นะครับ ตัวนึงประมาณ สองพันสามร้อย บาท แต่ถ้าเราไปซื้อยี่ห้อที่พอใช้ได้อย่างเมื่อวานไปฮาร์ดแวร์เฮาส์ตัวที่เป็น Irwin เป็นเหล็ก ห้าร้อย กว่าบาท ขนาด สิบสอง นิ้ว ส่วนถ้าเป็น ยี่ห้อ Tactix ผมได้ดูงานเนี่ยใช้ได้เลย ราคาก็อยู่มานักสามร้อยสิบหกบาทเอง จริงๆของ Tactix เนี่ย ผมเคยใช้ เป็นเครื่องมือช่างพวก ตัว L พวกบล็อกของเขาครับ ใช้งานได้ดี แล้วก็อยู่ในตลาดมานาน แต่ผมคิดว่าเป็นแบรนด์ของทาง Hardware House เขามากกว่านะ แต่ของใช้ได้เลย ราคา สามร้อยสิบหก บาท อันนี้พูดเนี่ยไม่ได้จะไปโฆษณาหรือไปช่วยเขาขายนะ เพียงแต่ผมได้ฟังประสบการณ์จากคนที่ซื้อประแจจับท่อปากตรง บางทีเราไปซื้อตลาดของถม เห็นบางยี่ห้อนะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ขาย เจ็ดร้อย กว่าบาท เคยซื้อมาใช้กันที่สวน ปรากฏว่าพอใช้ในสวนเนี่ยมันใช้งานหนักสิ ถ้าจับในบ้านเนี่ยเราใช้ไม่หนักเท่าไหร่ แต่ในสวนเนี่ยนะครับ เวลาผมจับท่อเนี่ย พอจับเสร็จปุ๊บเนี่ย ถามว่าเราจะใช้มือกดกันไหม เราขึ้นเหยียบเลย ปรากฏพอเหยียบเนี่ย ตรงนี้มันหักครับ ผมก็เลยคิดว่า สิ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือว่า ซื้อของมามันต้องใช้ได้ ซื้อของมาแล้วมันต้องมีประสิทธิภาพดีพอ อ่ะอันนั้นก็เป็นตัวที่อยากพูดถึงยี่ห้อที่ผมเห็นในตลาดนะที่ อยากแนะนำถ้าเกิดใครอยากลองซื้อเนี่ยลองเดินเข้าไป Hardware House ก็ได้ อันนี้ ของผมเนี่ยสามตัวนี่ มีที่มาอย่างไงบ้างสามตัวนี้ผมซื้อมาจากเพื่อนที่เขาขายของญี่ปุ่นมือสองครับ ซื้อมากึ่งกึ่งสะสมแล้วกึ่งกึ่งชอบตัวประแจจับท่อปากตรงไปในตัวด้วย สามตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อที่เรารู้จักกันดีในตลาดตัวแรกก็เป็น Ridgid ขนาดสิบนิ้ว Ridgid นี้เป็นแบรนด์ของทางอเมริกานะครับ อันที่สอง เอ็ม ซี ซี เอ็ม ซี ซี เนี่ยเป็นแบรนด์ของทาง ญี่ปุ่นยังมีของใหม่ขายอยู่นะครับอันที่สาม ก็ ญี่ปุ่นเหมือนกันเป็นของ Super อันนี้ขนาดถึงสิบสี่นิ้ว ด้ามอลูมิเนียมเป็น Heavy Duty อันที่ผมถือไปใช้ประจำเลยสำหรับการทำงานในบ้านเนี่ย ผมใช้ เอ็ม ซี ซี มาตัวเนี้ย ตั้งแต่ได้มา หลายปีแล้ว ก็ใช้งานโดยตลอดการเลือกซื้อกรณีที่เราจะไปซื้อของมือสองอ่ะเดี๋ยวนี้มันโชคดีว่า บ้านเรานะมันค่อนข้างจะเสรีในการนำของเข้ามาก็มีคนนำเข้ามาขายมากมายเลยแต่ถ้ากรณีที่เราจะไปซื้อประแจจับท่อปากตรงมือสองเนี่ยอย่างแรกที่ควรจะดูนะควรจะไม่มีรอยชำรุดรอยแตกหักพวกตัวด้ามหมุดยึดต่างๆจะต้องมีความมั่นคงแข็งแรงดูให้ละเอียดเนี่ยตรงนี้ก็ต้องแข็งแรงด้วย พอดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้วว่าไม่มีรอยชำรุดกลไกทำงานปกติ ข้างในจะมีสลักตัวหนึ่งใช่ไหมเรากดลงมาเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเองอัตโนมัติ อันนี้ต้องเช็คด้วยนะครับ ลองเลื่อนเข้าเลื่อนออกเป็นไงฝืดไหม นี่ครับ ประแจจับท่อปากตรงก็จะมีชิ้นส่วนอยู่แค่นี้แหละมีเล็กตัวด้าม มี ตัววงแหวนสำหรับ หมุนเข้าคลายออก แล้วก็มีตัวปากมัน ตัวปากที่สำคัญก็จะมีตัวเฟืองสำหรับ กะระยะหมุนเข้าออก หัวใจมันอยู่ตรงไหนครับหัวใจมันอยู่ที่นี่ครับสองส่วนนี้ ใช่ไหมครับเห็นไหมครับ สองส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากของ การทำงานของ ประแจจับท่อ คือจะต้องมีความคม ปกติแล้ว ตัว ฝั่ง กดแรงขึ้นน่ะ มันจะ มีความคมฝาด้านรับแรง นะครับ หลายๆยี่ห้อเป็นอย่างนั้นแล้วก็องศาคนละอย่างกัน โดยรวมถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยอันนี้จะต้องคมอยู่ครับเนี่ยที่ผมรูปเนี่ยจะต้องคมอยู่ ส่วนฝั่งนี้ จะต้องไม่บิ่น แล้วก็จะต้อง มีร่องเพียงพอหรือมีความคม เพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาเราจับท่อเห็นไหมครับผมสาธิตการจับท่อให้ดู เวลาเราจับท่อเนี่ย เวลาเราจะทำงานเนี่ย เราจะต้องหมุนใช่ไหมครับ เวลาจับท่อเนี่ย ถ้าเกิดว่าฟันมันไม่คมพอเนี่ย มันจับไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจะซื้อของมือสองจำเป็นมากที่จะต้องเช็คว่าฟันมันคม